คุณเคยจินตนาการไหมว่าคนที่เราเห็นเป็นเพียงป้าภารโรงธรรมดา จริงๆแล้วกลับพูดได้ถึงเจ็ดภาษา และเมื่อประธานบริษัทบังเอิญเห็นความลับนี้ วันถัดมาเขากลับทำบางสิ่งที่ไม่เพียงทำให้พนักงานทั้งบริษัทช็อก แต่ยังเปลี่ยนชะตาของทุกคนไปตลอดกาล เกิดอะไรขึ้นกันแน่ และป้าภารโรงคนนี้ซ่อนความลับอะไรไว้อีก คุณต้องฟังเรื่องราวนี้จนจบเพราะตอนจบอาจทำให้คุณขนลุก ประธานบริษัทเดินผ่านโถงกว้างของตึกสำนักงาน เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนก้องสะท้อน ไฟนีออนบนเพดานส่องแสงเย็นจัด บรรยากาศเช้าวันนั้นดูธรรมดาเหมือนทุกวัน แต่ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงบทสนทนาแปลกหู เสียงป้าภารโรงที่กำลังกวาดพื้น กำลังพูดภาษาฝรั่งเศสอย่างคล่องแคล่ว หัวใจของประธานเต้นแรง เขาหยุดก้าวขาทันที ตาค้างมองร่างเล็กๆของหญิงสูงวัย ริมฝีปากของเธอขยับต่อเนื่องไม่สะดุด ไม่กี่วินาทีถัดมา เธอเปลี่ยนเป็นภาษาจีนกลาง สำเนียงชัดเจนราวกับเจ้าของภาษา เสียงสะท้อนก้องไปทั่วมุมโถงที่เงียบสงัด ลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศพัดวูบ ทำให้ขนบนแขนของประธานลุกชัน เหงื่อผุดขึ้นตามไรผมแม้ห้องจะเย็นจัด เขารู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่ต่อหน้าความลับบางอย่าง ป้าภารโรงไม่ได้หยุดเพียงเท่านั้น เธอเปลี่ยนภาษาไปเรื่อยๆ สเปนญี่ปุ่นรัสเซียอาหรับ แต่ละคำที่เปล่งออกมาคมชัดเกินกว่าจะเป็นการท่องจำ ประธานยกมือขึ้นกุมอก เขารู้สึกทั้งตกใจและไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูก เสียงพูดหลายภาษาไหลผ่านหู เหมือนเสียงจากโลกที่เขาไม่เคยสัมผัส วันรุ่งขึ้น ทั้งบริษัทเต็มไปด้วยความคึกคักผิดปกติ ข่าวลือแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ว่าประธานมีประกาศสำคัญที่จะทำให้ทุกคนตกตะลึง ห้องประชุมใหญ่ถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบ เก้าอี้สีดำเงาวับเรียงรายเป็นแถว เสียงกระซิบกระซาบของพนักงานดังคลอไปทั่วห้อง กลิ่นกาแฟเข้มข้นลอยตลับอวน เมื่อประธานก้าวเข้ามา สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่เขา สีหน้าเคร่งเครียดและจริงจังของเขา ทำให้บรรยากาศในห้องหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก เขาหยุดยืนตรงกลางเวที ดวงตาแดงก่ำเหมือนแทบไม่ได้นอนทั้งคืน เสียงในลำคอแหบพร่าแต่ชัดเจน เขาพูดเพียงประโยคเดียวที่ทำให้ทั้งห้องเงียบสนิท ตั้งแต่วันนี้ไปป้าภารโรงของเราจะกลายเป็นที่ปรึกษาพิเศษของบริษัท เสียงของประธานดังชัดเจนในห้องประชุมใหญ่ คำพูดสั้นๆเหมือนระเบิดกลางวงพนักงาน ดวงตาของทุกคนเบิกกว้าง มีทั้งเสียงอุทานเสียงหายใจขัดและเสียงเก้าอี้ที่ขยับเอียดเบาๆ ป้าภารโรงเดินก้าวเข้ามาช้าๆ ไม้กวาดในมือยังมีฝุ่นติดอยู่ แต่แววตาของเธอสงบนิ่ง ริมฝีปากโค้งขึ้นเล็กน้อยราวกับรู้อยู่แล้วว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้น เธอยืนเคียงข้างประธาน ในห้องที่เต็มไปด้วยผู้บริหารระดับสูง ความเงียบแผ่ปกคลุม เหมือนอากาศกำลังถูกบีบอัดจนหนาวเย็นขึ้นทุกวินาที จากนั้นเธอเริ่มพูด ประโยคแรกเป็นภาษาอังกฤษชัดถ้อยชัดคำ ทันทีที่สิ้นเสียง พนักงานต่างชาติที่นั่งอยู่ด้านหลังถึงกับพยักหน้าตามด้วยสีหน้าตกตะลึง ต่อมาเธอเปลี่ยนเป็นภาษาเยอรมัน น้ำเสียงแข็งแรงหนักแน่น เหมือนคนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่เบอร์ลินมาเป็นสิบปี ผู้บริหารที่เคยไปศึกษาต่างประเทศถึงกับก้มลงกุมขมับไม่เชื่อหูตัวเอง ห้องประชุมเหมือนกลายเป็นสนามประลองภาษา ป้าภารโรงใช้เสียงที่ชัดเจนไพเราะและมั่นคง ลำคอเล็กๆของเธอปล่อยถ้อยคำออกมาไม่หยุด ภาษาญี่ปุ่นภาษารัสเซียและภาษาอาหรับไหลลื่นสลับกันราวกับเวทมนต์ ทุกสายตาจับจ้อง เสียงหายใจดังสม่ำเสมอแต่หนักหน่วง บรรยากาศเหมือนเวลาหยุดหมุน แม้แต่เสียงนาฬิกาบนผนังก็ช้าลงอย่างน่าประหลาด ทันใดนั้น ประธานยกมือขึ้นขัดจังหวะ เขามองไปรอบห้องอย่างเคร่งขรึม และกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเล็กน้อยว่า หลายปีที่ผ่านมาเธอซ่อนความสามารถนี้เอาไว้ ในขณะที่เราไม่เคยเหลียวมองเลยด้วยซ้ำ วันนี้ผมตัดสินใจแล้วว่าทุกคนต้องรู้ความจริง เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง บางคนหันไปมองหน้ากันด้วยสายตาสับสน บางคนขมวดคิ้วราวกับไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ไม่มีใครกล้าพูดแทรก ป้าภารโรงก้าวไปข้างหน้า เธอวางไม้กวาดลงบนพื้น เสียงไม้กระทบพื้นดังก้องในความเงียบ ราวกับเป็นสัญญาณเริ่มต้นของบางสิ่ง เธอกวาดตามองผู้คนรอบห้อง สายตาคมกริบราวกับอ่านใจคนได้ แสงไฟบนเพดานสะท้อนในดวงตาคู่นั้น ทำให้หลายคนรู้สึกหนาวสะท้านจนมือเย็นเฉียบ เธอเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ตลอดเวลาที่ฉันอยู่ที่นี่ ฉันฟังทุกบทสนทนา ทุกความลับ ทุกความคิดที่พวกคุณคิดว่าปลอดภัย เสียงอุทานดังขึ้น บางคนรีบก้มลงมองโต๊ะ บางคนหายใจถี่รัวเหมือนกำลังถูกจับผิด บรรยากาศเริ่มเต็มไปด้วยความตึงเครียด ประธานหลับตาลงชั่วครู่ เหมือนกำลังเก็บซ่อนบางอย่างในใจ จากนั้นเขาเอ่ยเสียงเบาแต่ก้องไปทั่วห้อง นี่คือเหตุผลที่ผมเลือกเธอขึ้นมา ไม่ใช่เพราะเธอพูดได้เจ็ดภาษา แต่เพราะเธอรู้จักพวกเรามากกว่าที่เรารู้จักตัวเอง ทุกคนเงียบ เสียงเครื่องปรับอากาศดังหึ่งราวกับคำเตือน แสงไฟดูสว่างจ้าจนแสบตา และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง หลายคนเริ่มสงสัย ว่าประธานกำลังจะใช้ป้าภารโรงเพื่ออะไร และความลับที่พวกเขาเคยซ่อนเอาไว้ อาจไม่เคยปลอดภัยตั้งแต่แรกเลยก็ได้ เสียงเก้าอี้บางตัวขยับเอียดอาด พนักงานบางคนแลกเปลี่ยนสายตากันอย่างหวาดระแวง บรรยากาศในห้องประชุมแน่นขนาดด้วยความอึดอัด เหมือนทุกคนกำลังถูกกดทับด้วยแรงที่มองไม่เห็น ป้าภาระโรงยังยืนอยู่ตรงกลาง สีหน้าของเธอสงบแต่สายตาคมดุเหมือนเหล็กกล้า เธอหายใจเข้าออกช้าๆ เสียงลมหายใจนั้นกลับดังชัดเจนในห้องที่เงียบสนิท เธอกล่าวขึ้นด้วยเสียงที่หนักแน่นกว่าเดิม คุณอาจคิดว่าฉันเป็นเพียงคนกวาดพื้น แต่ทุกวันที่ฉันเดินผ่านโต๊ะทำงานของพวกคุณ ฉันได้ยินสิ่งที่ไม่ควรได้ยิน ฉันเข้าใจสิ่งที่คุณพูดในภาษาที่คุณคิดว่าคนอื่นจะไม่เข้าใจ เสียงสูดหายใจแรงดังขึ้นจากแถวหลัง ชายหนุ่มคนหนึ่งยกมือขึ้นเช็ดเหงื่อที่ไหลลงมาข้างแก้ม หญิงสาวอีกคนหลบสายตาทันที เหมือนถูกจับได้ว่าซ่อนอะไรบางอย่างอยู่ ประธานยืนกอดอก สายตาของเขาจับจ้องไปที่กลุ่มผู้บริหารแถวหน้า รอยยิ้มบางๆผุดขึ้นบนใบหน้าที่ซีดเคร่งเครียด ราวกับเขากำลังรอให้ทุกคนเผยสีหน้าที่แท้จริงออกมา ป้าภาระโรงเดินช้าๆไปตามแถวเก้าอี้ เสียงส้นรองเท้ายางเสียดสีกับพื้นห้องประชุม เธอหยุดยืนตรงหน้าผู้บริหารคนหนึ่ง แล้วพูดภาษาญี่ปุ่นประโยคสั้นๆ น้ำเสียงเฉียบคมจนชายคนนั้นสะดุ้งเฮือก จากนั้นเธอเปลี่ยนเป็นภาษารัสเซีย หันไปมองผู้หญิงวัยกลางคนอีกคน ถ้อยคำที่ออกจากปากเธอทำให้ผู้หญิงคนนั้นหน้าเสีย มือที่ถือแฟ้มสั่นจนกระดาษหล่นกระจัดกระจาย เสียงกระซิบดังระงม ทุกคนเริ่มตื่นตระหนก มีบางคนหันไปมองประตูราวกับอยากหนีออกจากห้อง แต่ไม่มีใครกล้าลุกขึ้นยืน ประธานพูดขึ้นช้าๆ สิ่งที่พวกคุณเคยซ่อนเอาไว้ มันไม่ได้อยู่ในความลับอีกต่อไป ทุกถ้อยคำที่พูดทุกแผนการที่คิด มีคนที่ฟังและเข้าใจอยู่เสมอ แสงไฟบนเพดานส่องลงมาที่ป้าภารโรง เงาของเธอยาวทอดลงบนพื้นราวกับกำลังแผ่ขยาย ในความเงียบนั้นทุกคนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรง ความกลัวเริ่มกัดกินบรรยากาศหนักขึ้นเรื่อยๆ ป้าภาระโรงหันกลับมามองประธาน สายตาสองคู่สบกัน แววตาของเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจปนเยือกเย็น เธอยกคางขึ้นเล็กน้อย ก่อนจะกล่าวถ้อยคำที่ทำให้ทุกคนในห้องถึงกับตัวแข็งทื่อ ตอนนี้ถึงเวลาที่พวกคุณต้องเลือกแล้ว เสียงคำพูดนั้นดังก้อง เหมือนสะท้อนซ้ำอยู่ในผนังห้องประชุม ไม่มีใครกล้าพูดออกมา แม้แต่เสียงไอเพียงเล็กน้อยก็ไม่เกิดขึ้น สายตาของพนักงานทุกคนหันไปมองประธาน รอคอยคำพูดถัดไป ความเงียบยาวราวกับกินเวลาเป็นชั่วโมง และบรรยากาศที่หนักอึ้งทำให้หลายคนแทบล้มพับ แต่ก่อนที่ประธานจะอ้าปาก ป้าภารโรงกลับก้าวไปข้างหน้าอีกครั้ง เธอชูมือขึ้นช้าๆ แสงจากหลอดไฟสะท้อนบนแหวนเก่าๆที่นิ้วของเธอ ทำให้ผู้คนหลายคนหลับตาปีด้วยความกังวล เธอกล่าวเสียงเย็นชา สิ่งที่ฉันได้ยินมาตลอดหลายปี ไม่ใช่เพียงบทสนทนาเล็กๆน้อยๆ แต่คือความจริงที่อาจเปลี่ยนอนาคตของบริษัทนี้ตลอดไป ห้องทั้งห้องเหมือนหยุดหายใจ ทุกคู่ตาจับจ้องไปที่ริมฝีปากของเธอ และทุกคนรู้ในทันทีว่า สิ่งที่จะออกจากปากเธอต่อจากนี้ ไม่ใช่เพียงเรื่องราวธรรมดาอีกต่อไป เสียงในห้องประชุมขาดหายไปจนเหลือเพียงความเงียบหนาวเหน็บ บางคนยกมือขึ้นกอดอกแน่น บางคนก้มหน้าหลบสายตาเหมือนกำลังซ่อนบาปของตนเอง มีเพียงเสียงนาฬิกาแขวนบนผนังที่ดังติ๊กตอกอย่างชัดเจน ทุกวินาทีเหมือนถูกยืดยาวจนทนแทบไม่ไหว ป้าภารโรงสูดลมหายใจลึก เธอกวาดสายตามองทุกคนทีละคนในแววตาของเธอไม่มีความเกรงกลัว มีเพียงความมั่นคงที่ทำให้บรรยากาศยิ่งกดดัน เธอเอ่ยด้วยเสียงแผ่วแต่หนักแน่น ฉันรู้ว่ามีใครบางคนกำลังทำให้บริษัทนี้พังจากภายใน เสียงอุทานดังขึ้นจากแถวหลัง ชายวัยกลางคนทำแฟ้มเอกสารร่วงลงพื้น เสียงกระดาษกระจายก้องกังวาน เขารีบก้มลงเก็บเหมือนอยากหนีสายตาของทุกคน ป้าภารโรงยังคงพูดต่อ เธอเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษทันที เสียงชัดเจนราวกับนักพูดมืออาชีพ Someone has betrayed us and I know who. หัวใจของทุกคนกระตุก ร่างกายเย็นเฉียบเหมือนมีลมหนาวพัดผ่าน หญิงสาวคนหนึ่งเอามือดอกตัวเอง เพราะรู้สึกว่าใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมา ประธานก้าวไปข้างหน้า เสียงรองเท้าหนังของเขาดังก้องสะท้อน เขายกมือขึ้นกดไมโครโฟนเบาๆ และกล่าวด้วยน้ำเสียงต่ำกว่าปกติแต่ก้องกังวานทั่วห้อง สิ่งที่เธอพูดไม่ใช่การคาดเดา แต่มันคือความจริงที่ฉันตรวจสอบมานานแล้ว เสียงฮือฮาดังระเบิดขึ้นทันที ทุกคนในห้องประชุมเหมือนแตกตื่น บางคนหันซ้ายหันขวาบางคนเริ่มกระซิบกันเสียงสั่น และบางคนถึงกับก้าวถอยหลังไปติดผนังห้อง ป้าภารโรงเดินเข้าไปใกล้ประธาน สายตาของเธอเยือกเย็นแต่ดวงตาเป็นประกาย เธอยกมือแตะไมโครโฟน แล้วกล่าวช้าๆเป็นภาษาจีนกลางที่ก้องชัด คนที่คุณไว้ใจที่สุดกำลังจะทำลายคุณ เสียงในห้องเงียบสนิท ราวกับทุกลมหายใจถูกหยุดเอาไว้ ผู้บริหารบางคนหันไปจ้องกันด้วยแววตาสั่นระริก บางคนหน้าซีดเผือดราวกับถูกเปิดโปงโดยตรง ประธานหลับตาลง เหมือนรับรู้ถึงสิ่งที่เขาไม่อยากยอมรับ เขากำหมัดแน่น จนเส้นเลือดบนแขนปูดขึ้นชัดเจน แล้วเขาเปิดตาขึ้นช้าๆ สายตาคมดุราวกับเหล็กกล้า เขาพูดด้วยเสียงเรียบแต่น่าขนลุก วันนี้ฉันจะเปิดเผยชื่อของคนคนนั้น ต่อหน้าพวกคุณทุกคน ความเงียบในห้องประชุมหนักอึ้งกว่าเดิม ทุกคู่ตาจับจ้องไปยังปากของประธาน ลมหายใจทุกครั้งเหมือนเป็นเสียงดังเกินไป และทุกคนต่างคิดในใจว่า บางทีชื่อที่กำลังจะถูกเอ่ยอาจเป็นของตัวเองก็ได้ ดวงตาของประธานกวาดช้าๆไปตามแถวเก้าอี้ บรรยากาศเงียบจนสามารถได้ยินเสียงลมหายใจของทุกคน บางคนกลืนน้ำลายลงคออย่างฝืดเคือง บางคนขยับมือใต้โต๊ะเพื่อซ่อนความสั่นไหว ความหวาดกลัวคืบคลานเหมือนหมอกหนาทึบที่ปกคลุมทั่วห้อง ป้าภารโรงยืนอยู่ด้านข้าง แววตาของเธอนิ่งสงบ แต่ลึกลงไปกลับซ่อนประกายวาววับ เหมือนรู้ทุกอย่างก่อนใคร ริมฝีปากโค้งเล็กน้อยราวกับรอช่วงเวลาที่ความจริงจะถูกเปิดเผย ประธานสูดหายใจแรง เสียงนั้นก้องสะท้อนผ่านไมโครโฟน เขาพูดช้าและชัด คนที่ฉันกำลังจะเอ่ยชื่อ เป็นคนที่ทุกคนไว้ใจ เป็นคนที่นั่งอยู่ท่ามกลางพวกคุณ และเป็นคนที่ฉันเคยคิดว่าไม่มีวันทรยศ หัวใจของผู้บริหารหลายคนเต้นแรง หญิงสาวคนหนึ่งยกมือปิดปาก ผู้ชายอีกคนขยับตัวจนเก้าอี้ส่งเสียงดัง ราวกับไม่อาจทนต่อแรงกดดันนี้ได้ ประธานก้มหน้าลง ดวงตาแดงก่ำ ราวกับต่อสู้กับความทรงจำที่ฝังลึก แล้วเขาเงยหน้าขึ้น เสียงของเขาหนักแน่นกว่าทุกครั้ง คือ รองประธานฝ่ายการเงิน ทันใดนั้นเสียงโกลาหลก็ระเบิดขึ้น บางคนอ้าปากร้องบางคนหันไปมองชายวัยกลางคนที่นั่งแถวหน้า เขาคือคนที่ทุกคนเคยเชื่อมั่น ใบหน้าของเขาซีดเผือดเหงื่อไหลท่วมจนเสื้อเชิ้ตเปียกชุ่ม สายตาของพนักงานนับสิบคู่จับจ้องไปยังเขา เหมือนลูกศรนับพันที่ปักลงพร้อมกัน รองประธานฝ่ายการเงินลุกขึ้นทันที เสียงเก้าอี้กระแทกพื้นดังสนั่น ไม่ นี่มันไม่จริง คุณโกหก เสียงของเขาแผดดังแต่สั่นระริก เหมือนพยายามยึดเหนี่ยวบางสิ่งที่กำลังแตกสลาย ป้าภารโรงก้าวออกมาหนึ่งก้าว เธอพูดด้วยเสียงเรียบเย็นเป็นภาษารัสเซีย ประโยคที่แทงลึกเข้าไปในใจของเขา และไม่มีใครในห้องสงสัยได้เลยว่า เธอกำลังพูดความจริงที่เขาไม่อยากยอมรับ ชายคนนั้นทรุดตัวลงนั่ง มือทั้งสองกุมศีรษะแน่น เสียงหายใจหอบถี่ เหมือนกำลังถูกความลับกดทับจนหายใจไม่ออก ประธานก้าวเข้าไปใกล้ เงาของเขาทอดยาวปกคลุมร่างรองประธาน เขากล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ ทุกการประชุมลับทุกสัญญาที่เราเก็บซ่อน เธอแอบขายข้อมูลให้คู่แข่ง ฉันปล่อยให้เรื่องนี้ดำเนินมาไกลเกินไป แต่วันนี้มันต้องจบ เสียงในห้องเงียบลงอีกครั้ง ทุกคนแทบไม่เชื่อหูตัวเอง ความจริงที่ถูกเปิดเผยเหมือนคมมีดที่กรีดกลางใจ ทำให้บรรยากาศอึมครึมและอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก ป้าภารโรงยกมือขึ้นช้าๆ เธอมองรอบห้องด้วยแววตาเฉียบคม ก่อนจะเอ่ยด้วยเสียงแผ่วแต่น่าขนลุก นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ยังมีเรื่องที่คุณทุกคนต้องฟัง และมันจะเปลี่ยนชีวิตของพวกคุณไปตลอดกาล ทุกสายตาจับจ้องที่เธอ หัวใจของทุกคนเต้นแรง เหมือนกำลังยืนอยู่หน้าความลับอันมืดมิด ซึ่งไม่มีใครรู้ว่า สิ่งที่จะถูกเปิดเผยต่อจากนี้จะร้ายแรงแค่ไหน ความเงียบเข้าครอบงำห้องประชุมอีกครั้ง บรรยากาศอึดอัดราวกับอากาศถูกดูดออกไปจนหมด ผู้คนหลายคนเหงื่อแตกพลั่กทั้งที่เครื่องปรับอากาศยังทำงานเต็มกำลัง เสียงหายใจแรงและเร่งรีบดังสลับไปทั่วห้อง แต่ไม่มีใครกล้าพูดแทรกสักคำ ป้าภารโรงยืนนิ่ง แสงไฟจากเพดานส่องกระทบใบหน้าแก่ชราที่เต็มไปด้วยริ้วรอย แต่ในแววตากลับเต็มไปด้วยพลังอำนาจ ราวกับเธอไม่ใช่เพียงคนทำความสะอาดธรรมดา แต่เป็นผู้เฝ้ามองทุกความลับที่ซ่อนอยู่ในเงามืด เธอหันไปสบตาประธาน ริมฝีปากขยับช้าๆเอ่ยเป็นภาษาญี่ปุ่น ถ้อยคำที่ทำให้คนทั้งห้องถึงกับสถาน ความลับของพวกเขาฉันรู้ทั้งหมด ผู้บริหารหญิงคนหนึ่งตัวแข็งทื่อ ดวงตากลมโตเบิกกว้าง เธอพึมพำเสียงสั่น นี่ไม่จริงคุณไม่มีทางรู้เรื่องนั้น ป้าภารโรงก้าวเข้าใกล้ เธอพูดเป็นภาษาเยอรมันทันที เสียงเข้มหนักและกระแทกชัดทุกพยางค์ เหมือนกำลังอ่านบันทึกส่วนตัวของหญิงคนนั้นออกมาอย่างถูกต้องทุกถ้อยคำ หญิงสาวถึงกับทรุดลงนั่งมือสั่นสถานราวกับถูกกระชากความลับออกมากลางเวที เสียงกระซิบดังไปทั่ว พนักงานหลายคนหันซ้ายหันขวา ราวกับกำลังสงสัยว่าความลับของตนจะถูกเปิดโปงต่อไปหรือไม่ บางคนหน้าซีดเผือดบางคนก้มหน้าซ่อนแววตาตื่นกลัว บรรยากาศตึงเครียดยิ่งกว่าการประชุมใดที่เคยมีมา ประธานยืนตัวตรงสีหน้าเคร่งขรึม เขายกไมโครโฟนขึ้น น้ำเสียงของเขาหนักแน่นจนทุกคนสะดุ้ง ทุกสิ่งที่เธอพูด เป็นเรื่องจริง ผมปล่อยให้พวกคุณปิดบังมานานเกินไป แต่วันนี้ไม่มีที่ให้ซ่อนตัวอีกแล้ว ป้าภารโรงหันกลับมามองห้องทั้งห้อง สายตาของเธอเหมือนแสงมีดคมที่กรีดผ่านหัวใจทุกคน เสียงพูดของเธอดังขึ้นเป็นภาษาฝรั่งเศสไพเราะแต่เย็นเยือก ฉันไม่ใช่คนที่พวกคุณมองว่าไร้ค่า ฉันคือเงาที่เดินอยู่ข้างหลังพวกคุณ และทุกคำพูดที่คิดว่าปลอดภัยฉันเก็บมันไว้หมดแล้ว หลายคนตัวสั่น ชายหนุ่มในแถวหลังพึมพำเสียงเบา พระเจ้า นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เธอถูกวางไว้ตั้งแต่แรก ดวงตาของป้าภารโรงเหลือบไปทางเขาทันที เธอกล่าวเป็นภาษาอาหรับประโยคสั้นๆ ประโยคนั้นทำให้เขาแทบหยุดหายใจ เขาทรุดลงกับเก้าอี้เหมือนคนหมดแรง ในแววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวที่เกินจะบรรยาย ประธานยกมือขึ้น เขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบแต่หนักแน่น สิ่งที่พวกคุณเห็นในวันนี้ไม่ใช่การแสดง นี่คือความจริงที่ผมต้องการให้ทุกคนเผชิญหน้า ป้าภารโรงคนนี้ไม่ได้เป็นเพียงคนกวาดพื้น แต่เธอคือกระจกสะท้อนความลับที่แท้จริงของพวกคุณทุกคน ห้องทั้งห้องเงียบกริบ แววตาของทุกคนเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ไม่มีใครรู้ว่าใครจะถูกเปิดโปงเป็นคนต่อไป และความเงียบนั้นหนักหน่วงจนแทบทำให้เวลาหยุดหมุน ป้าภารโรงยืดหลังตรง เธอพูดชัดถ้อยชัดคำ นี่คือจุดเริ่มต้น พรุ่งนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป และพวกคุณจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงคำพูดนั้นสะท้อนก้องอยู่ในห้อง เหมือนคำตัดสินที่ไม่มีใครหนีได้ และทุกคนต่างรู้สึกได้ในทันทีว่า เรื่องราวที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเอง เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กตอกกระชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ราวกับเร่งเร้าให้ทุกอย่างต้องหาข้อสรุปเสียที บรรยากาศในห้องประชุมยังคงเคร่งเครียด แต่ในความเงียบนั้นความจริงก็ได้ถูกเปิดเผยไปแล้วเกินกว่าจะย้อนกลับ ประธานสูดลมหายใจลึก เขามองไปยังป้าภารโรงที่ยืนเคียงข้าง แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงมั่นคง ตั้งแต่วันนี้ไปบริษัทของเราจะเดินหน้าไปพร้อมกับความจริง ไม่มีการหลอกลวงไม่มีการซ่อนเร้น และไม่มีใครอยู่เหนือสายตาที่เฝ้ามองเราอีกต่อไป ป้าภารโรงก้มศีรษะเล็กน้อย ใบหน้าเต็มไปด้วยความสงบ ในแววตาไม่มีความโกรธไม่มีความแค้น มีเพียงความแน่วแน่ของผู้ที่รู้ว่า ทุกถ้อยคำที่พูดออกมาได้เปลี่ยนชะตาของที่แห่งนี้แล้ว ผู้บริหารและพนักงานในห้องค่อยๆลุกขึ้น บางคนถอนหายใจยาวเหมือนเพิ่งปลดพันธนาการ บางคนก้มหน้ารับความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และบางคนมองป้าภารโรงด้วยแววตาใหม่ แววตาที่เต็มไปด้วยความเคารพและความเกรงกลัวในเวลาเดียวกัน แสงไฟในห้องประชุมค่อยๆหรี่ลง ประธานเดินลงจากเวที เสียงก้าวเดินของเขาหนักแน่นและมั่นคงกว่าเดิม เขารู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่ง่าย แต่การเผชิญหน้ากับความจริงคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุด ป้าภารโรงเก็บไม้กวาดขึ้นมาอีกครั้ง เธอเดินช้าๆไปตามทางเดินที่ยาวไกล เสียงกวาดพื้นดังแผ่วเบา แต่สำหรับทุกคนที่ได้ยิน มันไม่ใช่เพียงเสียงธรรมดาอีกต่อไป เพราะมันคือเสียงเตือนว่า ความลับไม่มีวันถูกซ่อนตลอดไป และแม้แต่คนที่ถูกมองว่าเล็กน้อยที่สุด ก็อาจเป็นผู้ที่ถือกุญแจไขความจริงทั้งหมด เรื่องราวสิ้นสุดลงท่ามกลางความเงียบสงัด แต่ในใจของทุกคน บทเรียนครั้งนี้ยังคงดังก้อง ตราบเท่าที่พวกเขายังมีลมหายใจ